อะไรวะเป็นไปได้ยังไงอะ
ไอโลมันอพยพกันออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดแล้วครับ ไม่รู้ว่าไปไหนกัน
แล้วทำไมไม่ตามมันไป
สายของผมตามไม่ทันครับ
มันจงใจเอาตัวเทียนไปด้วย มันต้องวางแผนเล่นงานฉันแน่เลยวะ แกบอกสายข่าวแกทุกคนเลยนะตามหามันให้เจอ
ครับท่าน
หายอีกแล้ว ติดต่อก็ไม่ได้ ฉันว่าในโลมอะไรของแกเนี่ยเข้าขั้นโรคจิตแล้วนะ Facebook Twitter ไอ จี อะไรก็ไม่เล่น
ยีทิพย์ก็ติดต่อไม่ได้ฉันว่านะ หญิงเนี่ยต้องหวังอะไรในตัวโลมแน่นอน
ถ้ามันยากนะแกก็ตัดใจหาผัวใหม่ไปสิเอาให้รวยๆยิ่งกว่าโลมยิ่งดี
ใครล่ะ
ก็คนใกล้ตัวแกไง นายกมลทัศน์อะ อายุก็รุ่นราวคราวเดียวกับนายโรม เห็นแกสนิทกันด้วยนี่ นี่แกดู ทรัพย์สินในเครือ ที เอส Group นะเยอะมาก ต่อให้แกไม่ได้เป็นหลวงนะเป็นแค่น้อยยังไงก็รวยอยู่ดีแก
แต่ดอกเทียนบอกว่าเป็นเด็กที่โรงอุปการะไว้ไม่ใช่เหรอคะ
คุณเชื่อเหรอครับ ผมไม่ อ่ะพูดตรงๆเลยนะ ผมสนใจในตัวเด็กคนนั้นมาก เราร่วมมือกันได้นะครับ
ยายมน ไปไหนเนี่ย
เรามีเรื่องต้องคุยกัน
เธอรู้อะไรเกี่ยวกับสร้อยร้อยแหวนของเทียนบ้าง
โรมเอาไปซ่อมส่วนฉันน่ะเป็นคนไปรับที่ร้าน แต่ดันเจอชาญพี่ชายเทียน มันบอกว่ามันร้อนเงินมันข่มขู่ฉันแล้วก็เอาสร้อยไป
ชาญพี่ชายเทียน
แล้วมันบอกหรือเปล่าว่าพ่อแม่มันชื่ออะไร
ไม่ได้บอกนะว่าพ่อแม่ชื่ออะไร มันบอกว่าอยู่ระนองเออแล้วมันยังบอกอีกนะว่าเทียนอะไม่ใช่น้องสาวมันแท้ๆพ่อแม่เก็บมาเลี้ยงจากไหนก็ไม่รู้
แล้วตอนนี้ไอ้ชามันอยู่ที่ไหนเธอรู้จักที่อยู่มันไหม
ต่อให้ฝืนให้รั้งก็ห้ามมันไม่ไหว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ